อำนาจความเพลิดเพลินทะยานอยากมีอยากเป็นโดยเข้าใจผิดว่าภาวะนั้นๆจะเที่ยงแท้ไม่แปรผันเช่นอยากเป็นหัวหน้าอยากเป็นหนึ่งในดวงใจ อยากเป็นคนไม่ถูกนินทาอยากให้ทุกคนเข้าใจเราอย่างถูกต้องซึ่งเป็นไปไม่ได้
เราจะเป็นหนึ่งในดวงใจใครได้ไหม เพราะเราเองก็ไม่เคยมีหนึ่งในดวงใจเรามี60ในดวงใจใช่ไม่ใช่ เราเห็นคนนี้ก็ชอบคนนี้เข้าท่าเดี๋ยวนี้นี่ก็ชอบอีกเข้าท่าเนี่ยมันมีเป็น10เป็น20ในดวงใจเราเนี่ยเพราะฉะนั้นใครที่อยากมาเป็นหนึ่งในดวงใจเราเนี่ยมันเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกเนี่ย แล้วเป็นไปได้หรือไม่ได้ ไม่ได้เลยเพราะนั้นก็ไม่ต้องไปอยากเป็นหนึ่งในดวงใจ ทีนี้ถ้าใครมาบอกว่าอ้ออ้อ อ้อรู้ไหมอ้อคือหนึ่งในดวงใจของเรานะ เนี่ย <laughs> น้องอ้อต้องตอบว่าไง ไม่ใช่เชื่อหรือไม่เชื่อต้องบอกว่า ถ้าหลงเพลิดเพลินชอบมากในความเป็นหนึ่งในดวงใจก็มีภวะตัณหาก็มีเหตุเกิดทุกข์มันก็ต้องทุกข์ใช่หรือเปล่า อ้ออยากทุกข์หรือไม่อยากทุกข์ ไม่อยากทุกข์ก็ต้องละเหตุเกิดทุกข์เอาต่อไปวิภวะตัณหาอ่านพร้อมกัน
ความหลงชอบมากด้วยอำนาจความเพลิดเพลินทะยานอยากไม่มีอยากไม่เป็นโดยมีความเห็นผิดว่ามีเราหรือมีตัวตนของเราที่จะขาดสูญไปจากความทุกข์หรือขาดสูญไปจากโลกนี้คิดว่าตายแล้วสูญ
เนี่ยฮะอันนี้เป็นเหตุเกิดทุกข์อีกตัวหนึ่งนะที่คนเรามักจะหลงอย่างเช่นว่า พอโกรธใครเนี่ยทุกข์พอทุกข์ก็คิดว่าถ้าฆ่ามันซะเนี่ยเราคงไม่ทุกข์แล้วอย่างเงี้ยเข้าใจไหมฮะอันนี้เข้าใจผิดถึงฆ่าในคนนี้ตายไปมันก็ไปโกรธคนอื่นต่ออีกใช่ปะ มันไม่รู้จักจบเข้าใจไหมคะเพราะนั้นเวลาทุกข์เพราะโกรธเนี่ยให้ละตัวโกรธหรือไปฆ่าคนโน้น ละตัวโกรธเข้าใจไหมคะด้วยการให้อภัยนะคะ ด้วยการฝึกจิตนะลูกนะ เอาต่อไป ตัณหาคือความหลงเพลิดเพลินชอบมากเกิดที่ใดตั้งอยู่ที่ใดตอบ
โดยสรุปแล้วตัณหาเกิดที่สิ่งอันเป็นที่รักที่พอใจในโลกตั้งอยู่ที่สิ่งอันเป็นที่รักที่พอใจในโลกคือที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่น่ารักน่าใคร่น่าปรารถนา อารมณ์ภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสสิ่งสัมผัสกายธรรมารมณ์ที่น่ารักน่าใคร่น่าพอใจ
สรุปแล้วอายตนะภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจกับอายตนะภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์เนี่ย ถ้ามันเป็นชนิดที่น่ารักน่าชื่นชมใช้คำว่าน่ารักน่าชื่นชมนะลูกหนูใส่วงเล็บภาษาบาลีไปหน่อยปิยะรูปังสาตะรูปัง นะคำแปลแปลว่าสิ่งที่น่ารักน่าชื่นชมอันนี้ค้นมาจากต้นฉบับบาลีนะลูกนะ เอาพวกเราดูนี่ นาฬิกาอันนี้พอจะน่ารักได้ไหม น่าชื่นชมได้ไหม มันน่ารักมันน่าชื่นชมมันเป็นที่เกิดแห่งตัณหาได้ไหม มันเป็นที่เกิดแห่งความหลงเพลิดเพลินชอบมากแต่ถ้ารู้เท่ารู้ทันแล้วไม่ไปเกิดความหลงเพลิดเพลินชอบมากก็จะไม่ทุกข์กับมันเข้าใจไหมคะ สมมติเขาเอานี้มาให้เราเนาะ ขอมอบให้อย่างเงี้ยเรามองมันเสร็จแล้วขอบคุณค่ะ เราก็ดูของเรามีอยู่ไหมอ๋อของดิฉันมีอยู่ค่ะเอาไปให้คนอื่นดีไหมคะจะให้คุณน่ะจะให้คุณน่ะ ถ้า ตั้งใจจะให้จริงๆก็จะรับไว้แต่ว่าจะขอเผื่อแผ่ไปให้คนอื่นได้ไหมคะไม่ได้คุณต้องเอาไว้ใช้ ได้อ่ะขอบคุณมากนะคะ พอเข้าไปเสร็จเราก็เอาของเราไปให้คนอื่นจริงป่ะ เราก็เอานี้ไปใช้เนาะ พอไปให้คนนี้ร้อยมันกลับมาเลยเอาคืนมา ไม่ให้แล้วคว้าไปเลย ถ้าเราชื่นชอบชื่นชมจะเสียใจไหมคะ เสียใจมากเพราะไปเกิดเพลิดเพลินชอบมากเสร็จแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นกองรูปมันเป็นกองทุกข์เราระวังใจไว้ก่อนเข้าใจไหมลูกเราระวังใจไว้ก่อนว่าเอ้ยมันน่ารักน่าชื่นชมนะอยู่ดีๆก็มายัดเยียดให้ไม่แน่ใจมันให้จริงหรือเปล่าเนี่ย พอเขาเอามาให้ เราก็เก็บไว้ แล้วเราก็เอาของของเราไปให้อีกคนหนึ่งเราบอกเขาว่าไงดีก่อนจะให้เราบอกว่าไงดี ปกติมีอยู่อันเดียวนะเนี่ยนาฬิกาเนี่ยแต่พอดีเขาเอานี้มาให้แล้วเขาบังคับให้ดิฉันได้ใช้อันนี้ ดิฉันก็เห็นว่ามีสองอันมันมากเกินดิฉันจะเอานี้ให้คุณแต่ถ้าเกิดว่าเขามาเอาคืนเนี่ยดิฉันขออันนี้คืนได้ไหมเราเตรียมไว้ก่อนดีไหมคะ เตรียมไว้ก่อนดีไหมคะ แสดงว่าเราฉลาดหรือไม่ฉลาด ฉลาดเราเตรียมใจไว้ก่อนเพราะมันสวยมากแพงมากอันนี้สมมตินะฮะเราก็ไปบอกกับเพื่อนไว้พอเสร็จสักพักหนึ่งนางนี้ก็เดินมาเลยเอาคืนไป ฉันเอาไปมันแพงจะตายฉันไม่ให้แล้ว เราก็ไม่เสียใจใช่ไหมเพราะเรารู้ว่าถ้าไปหลงเพลิดเพลินชอบมากเวลาพลัดพรากมันจะรักมันจะทุกข์ไง พอเสร็จพอเข้าคืนไปแล้วก็ไปเล่าคนนั้นฟังว่าเออจริงๆด้วย มันแพงจริงๆเขามาลองใจเท่านั้นเองตอนนี้เขาเอาคืนไปแล้วก็ขอนาฬิกาคืนมาอย่างเก่าก็ไม่ต้องทุกข์อะไรจริงไหม เข้าใจหรือยัง เพราะฉะนั้นการเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่น่ารักน่าชื่นชมก็คืออย่าไปหลงเพลิดเพลินชอบมากมันจนเกินไปเข้าใจไหมลูก ระวังใจไว้บ้างเผื่อใจไว้บ้างโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงนะฮะถ้ามีผู้ชายมาจีบเนี่ยทำใจว่าไงดี ท่องคาถานี้ไว้เลยนะว่ามันเปลี่ยนแปลงได้มันไม่แน่นอนอันไหนลองว่าสิ
มันเปลี่ยนแปลงได้ มันไม่แน่นอน
ทั้งผู้หญิงผู้ชายท่องคาถานี้หมดนะ พอผู้ชายมาบอกว่าผมรักคุณมากผมขาดคุณไม่ได้เราก็เตือนสติเขาว่าไง มันเปลี่ยนแปลงได้มันไม่แน่นอนเพื่อนเรามาคุยโวโอ้อวดว่าเนี่ยเธอคนอย่างฉันเนี่ยไม่ต้องดูหนังสือมากไงไงฉันก็สอบผ่านเราก็ว่าเขาไง มันเปลี่ยนแปลงได้มันไม่แน่นอนถ้าในปั๊บมาทำหน้าเศร้าบอกว่าไม่รู้เมื่อไหร่มันจะผอมเนี่ยเราก็ปลอบใจเขาว่าไงมันเปลี่ยนแปลงได้ ต่อไปผู้หญิงคนหนึ่งหุ่นดีมากมาบอกในปั๊บเนี่ยมันไม่รู้จะควบคุมอาหารดูอย่างฉันสิหุ่นดีมาตลอดเราก็เตือนสติเขาว่าไง
มันเปลี่ยนแปลงได้ มันไม่แน่นอน
แม่เรามาเยี่ยมที่หอวันนั้นเราไปช่วยงานกิจกรรมนอนตื่นสายมากเอาขี้หูขี้ตามาเจอแม่เลยแม่มองแล้วตกใจแม่เนี่ยเธอไม่ตั้งใจเรียนเลยเธอแย่มากเธอตื่นสายขนาดนี้เราก็ปลอบแม่ว่าไง มันเปลี่ยนแปลงได้มัน แม่เรามาชมเราลูกแม่ภูมิใจในตัวลูกมากเลยเพื่อนๆเนี่ยชมหนูตลอดเลยว่าหนูเนี่ยตั้งใจเรียนแล้วก็เรียบร้อยเรารีบให้แม่ทำใจไว้ก่อนว่าไง มันเปลี่ยนแปลง
มันไม่แน่นอน
แต่พูดอย่างนี้แล้วแม่หัวใจวายไหม ต้องต่ออีกหน่อยว่าไงมันเปลี่ยนแปลงได้มันไม่แน่นอนแม่หนูจะไม่ประมาทหนูจะพยายามคบคนดีจะพยายามตั้งใจเรียนแต่ถ้าวันไหนที่การเรียนหนูตกไปบ้างนิดหน่อยแม่ต้องให้อภัยหนูบ้างเพราะมันเปลี่ยนแปลงได้มันไม่แน่นอน แต่เราควรจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือเลวลง เจริญขึ้นหรือเสื่อมลง จะกล่องดำมากขึ้นหรือกล่องดำลดลง กล่องขาวมากขึ้นหรือกล่องขาวลดลง ดีมากอ้าวต่อไป อริยสัจข้อที่3คือความสุขอย่างยิ่งพวกเราอยากรู้จักความสุขอย่างยิ่งไหมคะ มาดูเลยนะ คลายตัณหาลูกถ้าหนูมีตัณหานะคือมีความหลงเพลิดเพลินชอบมากเนี่ยนะหนูคลายมันออกหนูดับมันได้หนูสละมันออกหนูสลัดคืนมันได้ปล่อยวางมันได้ไม่อะไรอาวรณ์มันเนี่ยนั่นคือภาวะสิ้นทุกข์ เอาทีละเรื่องเลยนะลูกนะ หนูเคยทุกข์กับการอยากได้เสื้อใหม่ไหมเคยไหม เสื้อใหม่นะมันแขวนอยู่ในร้านเราไปเดินผ่านไปเห็นแล้วก็ตากระทบแล้วก็เกิดเพลิดเพลินชอบมากแล้วก็เกิดความมีเราที่จะต้องได้เพลิดเพลินชอบมากก็เลยขอแม่ซื้อแม่ก็ไม่ซื้อให้กลับมาบ้านเสียใจมากเสียใจมากนะคะผลปรากฏแม่ก็บอกว่า ไปงั้นไปซื้อเลยลูกเราก็ดีใจมากไปพอไปที่ร้านคนอื่นซื้อไปแล้ว เสียใจอีกไหม <laughs> เสียใจมากอีกรอบนึง แล้วเราก็กลับมา ผลปรากฏว่าเพื่อนบ้านใกล้ๆนะเขาก็มาเล่าให้เราฟังว่าอุ้ยเธอเนี่ยฉันไปซื้อเสื้อตัวนี้มาเราหันไปอุ้ยเสื้อตอนนั้นพอดีแล้วเขาก็ทำหน้าเศร้านะเนี่ยมันเป็นของปลอมเธอ เนี่ยมันปลอมแบบมันปลอมได้แนบเนียนมากเลยแล้วฉันซื้อนะแพงแพงแต่จริงๆมันเป็นของเก๊นะฉันน่าเสียใจแล้วตอนนี้เราดีใจหรือเสียใจ เห็นไหมมันเที่ยงหรือไม่เที่ยง เข้าใจอย่างลูกเดี๋ยวพวกเราฟังนิทานเซนนี่เรื่องหนึ่งนะพวกเราจำไปเลยนะ มีสองผัวเมีย หนุ่มสาวนะฮะสองผัวเมีย <coughs> เขามีม้าอยู่ตัวหนึ่งเขาเลี้ยงม้า วันหนึ่งม้าเขา หนีออกจากบ้านไปเขาควรจะอะไรดีใจหรือเสียใจ เสียใจมาก เสร็จแล้วหลวงพ่อก็ปลอบใจเขาว่าไงเหมือนที่คาถาที่พวกเราท่องน่ะหลวงพ่อปลอบใจว่าไงมันเปลี่ยนแปลงได้มันไม่แน่นอนก็คืออนิจจังนะฮะ ถ้าพูดภาษาบาลีก็อนิจจังทุกขังอนัตตา นายคนนั้นก็ รู้สึกไม่พอใจหลวงพ่อ เราอุตส่าห์มาปรับทุกข์ปรับสุขก็บอกอยู่คำเดียวว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ชีวิตมันไม่แน่นอนเนี่ยนะ ก็กลับไปบ้านอีก 2-3 วันม้ากลับมา ไม่ได้มาตัวเดียวเอาภรรยามาด้วย เอาเมียม้ามานะฮะก็เลยได้ม้ากี่ตัว2 ตัวตอนนี้ทำไม ดีใจก็ไปหาหลวงพ่อหลวงพ่อคะมาเดียนกลับมาแล้วค่ะมาพาเมียมาด้วยเนี่ยนะหลวงพ่อก็เตือนเหมือนเดิมว่าไง มันเปลี่ยนแปลงได้มันไม่แน่นอน ผลปรากฏว่าความดีใจเนาะ ก็เลยผู้ชายนะฮะ คนที่เป็นสามีนะก็ขึ้นไปขี่ม้าตัวใหม่เนี่ยนะแบบจะลองฝึกขัดมันไงฝึกขับมันขี่กุ๊บกุ๊บไปกุ๊บกุ๊บมาสักพักหนึ่งม้ามันเตลิดยังไงไม่รู้มันพาเขาลอดใต้ถุนบ้านนะนึกออกไหมแล้วบ้านมันเตี้ยไงม้ามันผ่านได้แต่คนมันติดนะนึกออกไหมฟรึบอย่างรวดเร็วแกก็ตกลงมาแขนหักขาหักเข้าเฝือกเลยนะฮะตอนนี้เป็นไงดีใจหรือเสียใจ เสียใจมากหลวงพ่อก็มาเยี่ยมที่บ้านปลอบด้วยคาถาเดิมว่า มันเปลี่ยนแปลงได้มันไม่แน่นอน ผลปรากฏว่าเข้าเฝือกนอนอยู่บนบ้านภรรยาก็เอาทีวีมาให้ดู นะฮะ ทีนี้ เขาก็มาเกณฑ์ทหารเป็นช่วงศึกสงครามไงเขาก็มาเกณฑ์ทหารคือเกณฑ์เอาคนหนุ่มๆไปรบแต่หนุ่มคนนี้เป็นหนุ่มแขนหักหนุ่มขาหักเลยไปบ่ได้ นะฮะเขาก็เอาทหารไปสู้รบกัน แกก็คอยติดตามข่าวในหน้าจอทีวี อ๋อตอนนี้ไปถึงนี่แล้วเบอร์ตรงนี้สู้กันตรงนี้ผลปรากฏในจอทีวีนั้นพวกทหารที่ขนเกณฑ์ไปน่ะถูกยิงตายหมดเลยตอนนี้ดีใจหรือเสียใจ โอ้ดีใจที่ อย่างเงี้ยเข้าใจหรือยัง สรุปแล้วชีวิตมันเที่ยงหรือไม่เที่ยง เราควรจะไปหลงเพลิดเพลินชอบมากติดอกติดใจไหม ถึงชอบก็ชอบน้อยๆหน่อยได้ไหม เอางั้นตอบอย่างนี้นะหลงเพลิดเพลินมากก็
ทุกข์มาก
ปานกลาง
หลงเพลิดเพลินปานกลางก็ทุกข์ปานกลาง
น้อยๆ
หลงเพลิดเพลินน้อยน้อยก็ทุกข์น้อยน้อย
ไม่มีความหลงเพลิดเพลินเลย
ไม่หลงเพลิดเพลินเลยก็ไม่ทุกข์เลย
นะฮะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ถ้ามี สมุทัยคือมีความหลงเพลิดเพลินชอบมากๆก็ต้องมีทุกข์มากไหมลูก แต่ถ้าดับหมดอ่ะ ไม่มีความหลงเพลิดเพลินชอบมากเลยก็เจอนิพพานหรือเจอความสุขอย่างยิ่งเข้าใจไหมลูก แล้วจะทำได้ไงอะคะถึงจะไม่หลงเพลิดเพลินชอบมากคำตอบอยู่ในอริยสัจข้อที่4คืออะไรคะ อริยสัจข้อที่4คือ อริยมรรคมีองค์8
วิธีปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์
ควรทำไม
ควรเจริญทำให้มาก
มีอะไรบ้างอริยมรรคมีองค์8ข้อที่1
ความเห็นถูกต้องชอบธรรม
2
ความคิดดำริถูกต้องชอบธรรม
3
การพูดจาถูกต้องชอบธรรม
4
การกระทำถูกต้องชอบธรรม
5
การเลี้ยงชีวิตถูกต้องชอบธรรม
6
ความภาคเพียรถูกต้องชอบธรรม
7
ความระลึกถูกต้องชอบธรรม
8
ความตั้งใจมั่นถูกต้องชอบธรรม
อ้าวมีทั้งหมด8ข้อนะฮะใครทำได้ครบถูกต้อง8ข้อนี้คนนั้นก็จะละเหตุเกิดทุกข์ได้หมดเลยก็จะเจอความสุขอย่างยิ่งทีนี้8ข้อนี้วิธีจำอย่างนี้ลูกเอายกนิ้วชี้ขึ้นมามือขวา เอาตาเราเนี่ยแทนตาปัญญานะเอาแทนตาปัญญานะคะแล้วว่าตามนะเพราะเห็นถูก จึงคิดถูก จึงพูดถูก จึงทำถูก จึงเลี้ยงชีพถูก ละสี่นิ้วนะจึงเพียรถูก เพียรสี่อย่างนะเพียรป้องกันบาปเพียรละบาปเพียรสร้างกุศลเพียรเจริญกุศลนะเพียรถูกจึงมีสติถูก สตินี่คือระลึกรู้ว่ากายเป็นเพียงกองดินน้ำไฟลมเวทนาความรู้สึกเป็นเพียงสุขทุกข์เฉยซึ่งไม่เที่ยงจิตก็เป็นเพียงตัวรู้เกิดเกิดดับดับไม่เที่ยงแล้วก็ธรรมะก็คือธรรมะไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์นะฮะสี่อย่างเขาเรียกว่าสติถูกและสุดท้ายสมาธิถูกวิธีจำลูกวิธีจำสองตัวนี่เป็นปัญญาเห็นถูกกับคิดถูกนี่เป็นเรื่องของปัญญานะลูกนะเอาปัญญามีกี่ตัวคะ คือเห็นถูกกับคิดถูกส่วนศีลมีสามศีลนี่คือพูดถูก ทำถูกเลี้ยงชีพถูกศีลมีเท่าไหร่นะ คืออะไรนะพูดถูกทำถูกเลี้ยงชีพถูกส่วนสมาธิ